ทุเรียนครับ นี่ โอ้เรามองต่ำไปข้างล่างเห็นป่ะ หาดเจ้าหลาว บรรยากาศเหมือนกับอยู่ที่เกาะแล้วอยู่ภูเก็ตเนี่ยมันจะแยกเป็นอะไรนะเป็น หาดเป็นหาดนะ อ่ะโอเค เราตั้งลำเข้าหาดเจ้าหลาวนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ 6:30 เราจะเห็นป้ายน้ำเงินเต็มเลยนะฮะเหมือนกับสื่อไป แต่ละหาดไปมุมไหนมุมไหนนะครับจบสอนป้ายชี้ไป โอเค โอเคตอนนี้เราก็ จะเข้า หาดเจ้าหลาวแล้วนะครับผมโอเคไปตามสอนชี้ โอ้มุมนี้จะเป็นมุม ซื้อของฝากนะ เอ๊ป๋าจอร์จอินดี้เคยมาไหมเนาะไม่น่าจะเคยมาน่าจะมาครั้งแรกครับผม โอเคเราก็รีวิวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศพร้อมกันเลยครับผม โอเค เราวิวทะเล นี่มาครั้งแรกนะครับป๋าจอร์จอินดี้ เพื่อนๆอยู่บรรยากาศนะ โอเคเดี๋ยวไป ดู บรรยากาศทะเลหน่อย เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวไปแล้ว โอเคเราก็มีเปลยวนนั่ง บรรยากาศแบบนั่งรีแลกซ์นะฮะแบบนั่งกับพื้นนั่งโต๊ะ โอเค นี่เราก็เดิน นะครับถ้าจะลงไปก็ ลงทะเลตอนนี้เรามามืดนะฮะมามืดเลย มุมนู้นก็จะเป็น เห็นดวงไฟ น้องก็บอกว่าหาดเจ้าหลาวเมื่อกี้เราวิ่งมาลึกอยู่นะเขาบอกว่าโค้งตรงนี้ หลังภูเขาเนาะเดี๋ยวเราจะกลับ จันทบุรีนะครับพักในเมืองเราก็อ้อมด้านหลัง โอเค ก็ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับจากป๋าจอร์จอินดี้นะครับก็ดูบรรยากาศทะเลนิดนึง บรรยากาศข้างหลังหน่อย ไฟสะท้อนแสงสีใช้ได้ ป๋าจอร์จอินดี้ รีวิวที่หาดเจ้าหลาว นี่มีเปลยวนด้วยมีเปลด้วยนั่งข้างหลังเห็นไหม โอเค ทีมงานยังครบเหมือนเดิมฮะนี่อาจารย์หนึ่งทักกล้องหน่อยครับโอเค แค่นี้ก็น้องเอ๊ะแค่น้องเอ๊ะจะกล้องหน่อยครับผม กระพงทอดน้ำปลานะครับ หมึกย่างมา จันทบุรีต้องกินนะครับไม่กินไม่ถึง นี่ก็จะเป็นหอยแครงยำหอยแครง ผัดชาทะเลนะครับแล้วก็ เบสิกนะครับต้มยำทะเลนะฮะนี่ หม้อไฟ มุม ครับ ตามด้วย หอยนางรมนะครับดองน้ำแข็งนี่เซ็ต มาถึงทะเล 100% นะครับของทะเลสดๆ จันหนึ่งนั่งรีแลกซ์แล้วครับ ไหลหน่อยจันหนึ่งโอเคยิ้มนะครับสะท้อนแสงดวงจันทร์ข้างหลังพร้อมกันเลยนะครับผมโอเคแซวจันหนึ่ง
ไม่เงียบ
จันหนึ่งน่ารักนะครับผม เรามาถ่าย
ปี 2 เดือนเป็น6แล้วนะ
ดู
อย่างเงี้ยถ้ามองแบบเนี้ย
รูปแบบน้ำลง
การนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้อะไรเลยถามว่า
ไปเรื่อยๆตอนมาเมื่อ
เนี่ยนะมันก็ ผมนั่งนอน
ก่อน6 โมงหรือทุ่มนะฮะน้ำก็จะอยู่ระเบียงของ บันได ตอนนี้สามน่าจะเป็นรูปแบบอ่าวนะ
เสริมเนี่ย
อ่าวเจ้าหลาว โค้งเป็นตัว U หรือตัว V เนาะ
คนทำงาน หนักกว่าเขาอยู่นะ
โอเคตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพาน กรอบของ
ขึ้นเขา
การขึ้นเขาเนาะ จริงๆแล้วพิกัดเจ้าหลาว นี่บรรยากาศนี่ขึ้นเขาแบบนี้เลยนะฮะเจ้าหลาวนี่เราตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆครับผมไอ้เพื่อนๆดูบรรยากาศขึ้นหาดเจ้าหลาวเนี่ย การโค้งขึ้นเขามิติขององศาเนี่ย เยอะขนาดไหนโค้งที่โค้งเดี๋ยวเรามานับกับป๋าจออินดี้ครับผม โอเค โค้งที่1ผ่านไปแล้ว ต่อ โอเค นี่ได้ชัน45โอเค โค้งที่1ผ่านมาแล้วหาดเจ้าหลาวนะครับอยู่จังหวัดจันทบุรี โอเคเรา ต่อมา ลงเขา โค้งที่2โอ้ยชัน โฟไปโค้งที่3โค้งที่3โอเค ชันไม่ชันหักศอกครับพี่น้อง เฮ้ย
ดอยเลยเว้ย
หักศอกเพี้ยเพี้ย โค้งที่3เนาะโอเคต่อ สไลด์โค้ง ขึ้นเขาเขากดเนาะ โค้งที่3อ่ะโฟวิวขึ้นไป โอเค โอเคต่อมาโค้งที่4เบานะเดี๋ยวป๋านับโค้ง
ไม่ได้ขับไปทางเรียบ
โอเคตอนนี้ลงเขาเนาะ โค้งที่ 4โอเค
หาหนึ่งแตะเบรกนะผมไม่แตะก็ได้นะ
โอเคได้โค้งที่5 5เด้อ เรา โค้งที่6เราอยู่หาดเจ้าหลาว นับโค้งอะไรฮะโค้งที่6หาดเจ้าหลาว จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนี่เราอยู่บนเขาโค้งที่6ครับผม โอเค นับโค้งนะฮะ ต่อมาโค้งที่7เราตามวีออสอาจารย์หนึ่งโค้งที่8ป๋าจอนับโค้งเด้อ โอเค โอเคโค้งที่9เหมือนอยู่ป่าหิมพานต์เลยโค้งเยอะ พี่โค้งที่11ไปตามสอนโค้งเด้อ โอเคเรานับโค้งนะฮะ11โค้งนะตอนนี้11โค้ง โอเคโค้งที่12หลุดไปจากเขานี่กี่โค้ง
มีสะพานที่แบบนี่ด้วยนะ
ขึ้นสะพานนะว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
โอเค
ผมว่านี่สะพานข้ามแหลมเลยเนี่ย
สะพานข้ามแหลมล่ะ
โอ้ เนี่ย
โอเคนี่บรรยากาศเพื่อนๆดูเขาแหลม
สะพานข้ามทะเลนะเนี่ย
โค้งที่11น่าจะ11โค้งนะหลุดเขามาแล้วพี่ โอเคป๋าจอนดี้ก็วางกรอบแล้วนับแล้วน่าจะ11ถึง12โค้งเมื่อกี้ครับผม จะวนย้อนหลังนะ โอเคเราลงมาจากเขาแล้ว โอเคเราก็อยู่ในที่ราบแล้วตอนนี้โอเค ก็เสร็จสับแล้วเมื่อกี้นับนะจากโค้งเจ้าหลาวเนาะ11ถึง12โค้งหลุดออกมาในชุมชนโอเคเราเข้าเซเว่น ซื้อ เสบียงกับโรงแรมหน่อยครับผมขอบคุณครับป๋าจอนดี้โอเค
เสบียงเสบียง